โต๊ะข่าวโลมาแดง
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสมาชิกสหภาพแรงงานเดนโซ่ทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่บรรยากาศการรายงานข่าวสารโลมาแดงนะครับ ซึ่งมีเป็นประจำทุกๆเดือนนะครับ กับกับผมนายโสภณไกรธนานันต์นะครับ ในส่วนของฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับ แล้วก็เป็นประจำครับ นอกเหนือจากที่ผมจะมาอ่านข่าวเพียงคนเดียวนะครับ ผมได้รับเกียรติจากน้องวันนี้มาจากเวลโกแพนเลยนะครับเดี๋ยวให้น้องเขาแนะนำตัวเองเลยแล้วกันนะครับ ขอเรียนเชิญเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อฐิติชญาดวงสุวรรณนะคะ ชื่อเล่นชื่อเตยค่ะ มาจากโรงงานเวลโกรค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ ได้ข่าววันนี้ได้รับเชิญมาเป็นในส่วนของผู้บรรยายข่าวร่วมรู้สึก
ฉุกละหุกมาก ตื่นเต้นมากด้วยค่ะ
<laughs> โอเคครับ ก็คิดว่าดูจากบุคลิกแล้ววันนี้น่าจะไปด้วยกันได้
อ่าโอเค
นะครับยังไงเดี๋ยวเราไปด้วยกันพร้อมๆกันเลยนะครับโอเคครับ
ได้เลยค่ะ
ก็ก่อนอื่นเลย ก่อนที่จะอ่านข่าวพอทราบไหมครับ เดือนที่ผ่านมาในส่วนของเดือนกันยายนเนี่ยในส่วนของความสำคัญของเดนโซ่เนี่ยเป็นเดือนแห่งอะไรครับ
เดือนแห่งความปลอดภัยค่ะใช่
ใช่แล้วครับนอกนั้นในส่วนของเดือนแห่งความปลอดภัย น่าจะมีกิจกรรมอะไรดีๆ แน่ๆให้กับในส่วนของสมาชิกสหภาพเดนโซ่ของเรานะครับ
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะคะจากที่เราคุยกันมาเมื่อกี้
ครับ
เรื่องแห่งความปลอดภัยของเรานะคะ
ครับ
ทางสหภาพเราได้มีการร่วมโปรโมทกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยค่ะ เพื่อให้สมาชิกแล้วก็พนักงานเนี่ยได้ตระหนักถึงความปลอดภัยในโรงงาน รวมถึงความปลอดภัยในการขับขี่ค่ะ
ครับ
ทั้งนี้เนี่ยทางโรงพยาบาลนะคะ ในเครือคู่สัญญาของบริษัทก็ได้มีการเข้าร่วมจัดบูธโปรโมทค่ะ แล้วก็นำเกมกิจกรรมต่างๆเกี่ยวกับความปลอดภัยมาให้กับพนักงานได้ร่วมสนุกกันด้วยค่ะ
ใช่ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆเลยในส่วนของเดือนกันยายนแห่งความปลอดภัยนะครับแล้วนอกเหนือจากในส่วนของเดือนกันยายนที่เกี่ยวกับความปลอดภัยแล้วเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ
จริงๆมันมีอีกหนึ่งกิจกรรมใหญ่ๆเลย พอทราบไหมครับว่าเป็นกิจกรรมอะไร
เป็นการประชุมใหญ่สามัญประจำปีค่ะ
ใช่แล้วครับ ซึ่งในส่วนของปีนี้เองครับ ทางสหภาพนะครับ เดนโซ่เนี่ยได้มีการจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปีนะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ซึ่งในปีนี้จัดเป็นครั้งที่ สี่สิบเจ็ด แล้วนะครับ ซึ่งผลตอบรับจากสมาชิกในครั้งนี้ถือว่าท่วมท้นเลย เราได้รับเสียงตอบรับจากกิจกรรมอะไรพอรู้ไหมครับ
การจัดคอนเทนต์ TikTok ค่ะ
ใช่ใช่ในส่วนของตรงนี้เองทางสหภาพครับ ได้มีการโปรโมทแล้วก็ได้ทำการรณรงค์การประชุมใหญ่โดยกิจกรรมโปรโมท TikTok ตามที่น้องบอกเลยนะครับ โดยส่วนตรงนี้เองนะเรามีการเขาเรียกชิงเงินรางวัลกันด้วย เกี่ยวกับผู้ชนะได้เงินประมาณสัก
ใช่ สามพัน บาท
ใช่ถือว่าเป็นเงินที่เยอะเลยก็เลยทำให้ในส่วนของเสียงตอบรับในการประชุมครั้งนี้ค่อนข้างเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ
ดี
ซึ่งในส่วนตรงนี้เองเนี่ยนอกเหนือจากวันงานที่เราเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยเราจะมีการออกแบบสำรวจให้กับทางสมาชิกสหภาพทุกท่านนะครับ ได้กรอกแบบสอบถามนะครับ เพื่อที่จะได้ทำการประเมินอีกทีว่างานที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง ซึ่งจากการประเมินเนี่ยถือว่าเป็นไปได้ด้วยดีเลยนะครับ แต่ถึงยังไงก็แล้วแต่หากมีอะไรที่ขาดตกบกพร่องประการใดนะครับ ทางคณะกรรมการสหภาพนะครับต้องขอกล่าว ขออภัยในด้านนี้ด้วยแล้วกันนะครับ แต่ถึงยังไงก็แล้วแต่ในส่วนของทางสหภาพนะครับ ก็ยินดีและรับปากนะครับว่าในปีถัดไปก็จะพัฒนาปรับปรุงให้มันดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปข่าวสารต่อไปเลยครับ
ข่าวถัดมานะคะ รองประธานฝ่ายสวัสดิการได้เข้าร่วมการประชุมอาสกายในระดับหัวหน้างานค่ะ โดยมีหัวข้อแจ้งในที่ประชุมทั้งหมด สาม ข้อค่ะ ข้อแรกนะคะจะเป็นการขอบคุณหัวหน้างานแล้วก็สมาชิกนะคะ ที่ได้เข้าร่วมงานประชุมใหญ่ที่เราจัดขึ้นมา ถัดมาก็จะเป็นการเปิดตัวโครงการ Early Retirement รอบพิเศษค่ะ
ครับ
แล้วก็หัวข้อสุดท้ายเลย ก็คือกิจกรรม Year End Party ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ที่เรารอคอยกัน
ครับ
ซึ่งทางบริษัทนะคะได้ประกาศจัดกิจกรรมในวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ครับ
ค่ะ สำหรับในส่วนของ Division ทั้ง อี พี ดี แล้วก็ ที เอส ดี เลย
ใช่ครับ ถือว่าเป็นกิจกรรมส่งท้ายปี ซึ่งพวกเราทุกคนตั้งตารอ
ใช่แล้วค่ะ
นะครับก็อยากให้ทุกคนร่วมสนุกด้วยพื้นฐานแห่งความปลอดภัยด้วยละกัน
ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวไปข่าวสารต่อไปเลยละกันนะครับ ก็ในส่วนของอาทางสหภาพครับได้มีการจัดอบรมในส่วนของการสัมมนาเกี่ยวกับระบบ เอ ไอ นะครับ ก็อย่างที่ทราบครับ ตอนนี้ในส่วนของบริษัทให้ความสำคัญเกี่ยวกับระบบ เอ ไอ นะครับ เพื่อนำมาใช้กับชีวิตประจำวัน และรวมถึงในส่วนของการทำงานให้เรามีการเพิ่มประสิทธิภาพด้วยนะครับ ก็ในส่วนตรงนี้เองครับ ทางสหภาพครับได้มีหลักสูตร เอ ไอ ครับ ในหัวข้อเพื่อคนสร้างรายได้และธุรกิจสตาร์ทอัพผ่านช่องทางออนไลน์ครับ โดยในส่วนตรงนี้เองเนี่ยได้มุ่งเน้นให้ความรู้เชิงปฏิบัติเพื่อให้เข้าใจง่ายครับ เพื่อช่วยให้กับสมาชิกสหภาพได้ใช้ประโยชน์จาก เอ ไอ เนี่ยได้อย่างสูงสุดเลย รวมถึงในส่วนของเครื่องมือออนไลน์ครับ ในการสร้างรายได้นะครับ เพิ่มโดยพัฒนาทางด้านการตลาดดิจิตอลและก็เตรียมความพร้อมสำหรับโลกที่มันเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว เราได้จัดสัมมนาตั้งแต่วันที่ สิบแปด สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ที่โรงแรมเดอะไซมิทอำเภอบางละมุงจังหวัด
ชลบุรี
ชลบุรีนะครับ ซึ่งในส่วนของตรงนี้เองเนี่ยผลการตอบรับจากสมาชิกพอทราบไหมว่ามันดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าตรงนี้เองเนี่ยเราเปิดตั้งแต่วันที่
จริง
หนึ่ง ตุลาคม รู้ไหมว่าใช้เวลากี่วันในการปิด
เต็มภายในหนึ่งวันเลย
ช่องทาง ใช่แล้ว ถือว่าในส่วนของตรงนี้เองสามารถนำมาประเมินผลได้เลยว่าสมาชิกต้องการแล้วก็ตอบโจทย์ในส่วนของสมาชิกตรงนี้จริงๆ ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆเลยที่ทางสหภาพได้จัดขึ้นครับ นั้นเดี๋ยวเราไปข่าวสารต่อไปเลยแล้วกันครับ
โอเคค่ะ ข่าวถัดมานะคะ รองประธานบริหารและคณะกรรมการค่ะ ร่วมกับตัวแทนบริษัท เข้าเยี่ยมชมโรงพยาบาลจุฬารัตน์ชลเวช อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีค่ะ เพื่อประสานงานร่วมกันเป็นโรงพยาบาลคู่สัญญาเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งแห่งค่ะ ในสังกัดของโรงพยาบาลจุฬารัตน์ค่ะ ซึ่งทางโรงพยาบาลนะคะ มีระบบประกันสังคมค่ะเพื่อรองรับผู้ประกันตนด้วยค่ะ
ครับ ครับ
โดยพนักงานที่เข้าใช้บริการนะคะ สามารถใช้ร่วมกับสิทธิประกันสังคมได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปต่อคิวสิทธิประกันสังคมเลยค่ะ
อ๋อดีมากเลยครับ
ซึ่งทางพนักงานของเรานะคะ สามารถใช้งานได้ตามปกติทางโรงพยาบาลจะเป็นผู้ดำเนินการเรื่องสิทธิในการเบิกประกันสังคมให้กับพนักงานเองเลยค่ะ
ใช่ถือว่าโชคดีในส่วนของพนักงานเราเนาะที่ได้มีสวัสดิการดีๆตัวนี้เกี่ยวกับประกันสังคมนะครับและนอกเหนือจากนั้นครับทางคณะกรรมการสหภาพนะครับได้ร่วมกับแผนก
ใช่ ใช่แล้ว
จี เอ และแผนก Safety ครับตรวจรถรับส่งประจำเดือนทุกๆพื้นที่เลยเพื่อความพร้อมและความปลอดภัยของพนักงานนะครับ และนอกเหนือจากนั้นครับเรายังมีในส่วนของตัวแทนสหภาพครับ โดยคุณไพวันนะครับได้เข้าร่วมรับมอบรางวัลสถานประกอบการที่มีระบบบริหารการจัดการด้านแรงงานที่ดีณห้องบางแก้วสำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลจังหวัดฉะเชิงเทราครับ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ข่าวสารเกี่ยวกับสมาพันธ์แรงงานเดนโซ่กันดีกว่าโอเคครับน้องเตยพอทราบไหมครับว่าในส่วนของสหภาพแรงงานเดนโซ่เนี่ยจริงๆเรามีกิจกรรมอะไรบ้าง
อ่า
นะครับ
ก็ทางสมาพันธ์แรงงานเดนโซนะคะได้มีการจัดอบรมสัมมนาค่ะในหัวข้อก้าวต่อไปอย่างมั่นใจในยุคเปลี่ยนผ่านค่ะหรือว่า
ครับ
New Mindset New Future ค่ะที่จังหวัดนครนายกนะคะ
ครับ
ซึ่งก็ได้ส่งคณะกรรมการของเราเนี่ยเข้าไปเรียนรู้การประยุกต์ใช้ เอ ไอ เพื่อนำมาพัฒนาทักษะความรู้ในการทำงานนะคะแล้วก็สร้างรายได้ผ่านทางออนไลน์ด้วยค่ะ
ครับถือว่าดีเหมือนกันโอเคครับ
ถัดมานะคะก็คือทางคณะกรรมการระดับบริหารของสหภาพนะคะได้เข้าร่วมสัมมนาแรงงานสัมพันธ์ค่ะรวมถึงปรึกษาข้อเรียกร้องประจำปีระหว่างบริษัทไทยโทเค็นแล้วก็สหภาพไทยโทเค็นณโรงแรมโอ๊กวูดโอเทลศรีราชาค่ะ
ครับ
ถัดมานะคะก็คือตัวแทนสหภาพได้เข้าร่วมโครงการสัมมนาเสวนาเวทีรวมผู้สร้างสรรค์แบบญี่ปุ่นค่ะแล้วก็แรงงานสัมพันธ์เชิงบวกจัดโดยสหภาพแรงงานโตโยต้าร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นค่ะณศูนย์การเรียนรู้โตโยต้าค่ะ
โอเคครับข่าวสารต่อไปนะครับทางคณะกรรมการสหภาพครับได้เข้าร่วมประชุมประจำเดือนครับกลุ่มสหภาพสวัสดิการยานยนต์และชิ้นส่วนนะครับครั้งที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่ซึ่งในส่วนตรงนี้เองเนี่ยทางกรรมการสหภาพของเราอ่ะก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มสมาชิกตัวนี้ด้วยและครั้งนี้เองทางสหภาพแรงงานสยามเดนโซ่และสยามเคลซันครับเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมด้วยและนอกจากนั้นครับทางคณะกรรมการพิพิธภัณฑ์แรงงานไทยครับได้เข้าร่วมประชุมพิพิธภัณฑ์แรงงานประจำเดือนณห้องประชุมชั่วคราวสถานีรถไฟมักกะสันจังหวัดกรุงเทพมหานครโอเคครับข่าวสารต่อไปครับทางคณะกรรมการนะครับได้เข้าร่วมประชุมเครือข่ายความร่วมมือภาคอุตสาหกรรมเพื่อแรงงานสัมพันธ์ครั้งที่ สิบเก้า นะครับโดยทางผู้บริหารของบริษัทเดนโซ่นะครับแล้วก็ประธานเลขาสหภาพแรงงานของเราเนี่ยได้เข้าร่วมด้วยนะครับณบริษัทโตโยต้ามอเตอร์โรงงานเกตเวย์ด้วยครับเดี๋ยวไปข่าวสารต่อไปเลยครับ
ข่าวถัดมานะคะสหภาพได้เข้าร่วมสัมมนาเชิงวิชาการค่ะร่างข้อเรียกร้องกลุ่มจัดโดยสหพันธ์แรงงานยานยนต์และอะไหล่โตโยต้าค่ะโดยเนื้อหาสัมมนานะคะจะเกี่ยวกับการบรรยายภาพรวมเศรษฐกิจโลกแล้วก็ไทยในกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์แล้วก็ชิ้นส่วนนะคะรวมถึงอธิบายทิศทางของเศรษฐกิจกลุ่มยานยนต์และกลุ่มธุรกิจของโตโยต้าด้วยค่ะในทั้งนี้นะคะเราก็ยังมีแนวทางการจัดทำข้อเรียกร้องของสหพันธ์แรงงานโตโยต้าประเทศญี่ปุ่นแล้วก็การระงับข้อพิพาทแรงงานมาพูดคุยกันด้วย
ครับ ใช่ครับนอกเหนือจากนั้นครับทางรองประธานบริหารครับคุณประภูศักดิ์นุ่นมันครับได้เข้าร่วมเป็นวิทยากรบรรยายในการสัมมนาร่างข้อเรียกร้องของสหภาพ อี แอนด์ เอส เดี๋ยวข่าวต่อไปนะครับเป็นการดูแลสมาชิกสหภาพแรงงานของเราครับ
ค่ะก็ก่อนอื่นนะคะเราก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับสมาชิกแล้วก็ครอบครัวของสมาชิกที่ต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักนะคะรวมถึงขอแสดงความห่วงใยให้กับสมาชิกที่เจ็บป่วยโดยทางตัวแทนของคณะกรรมการสหภาพแรงงานในแต่ละพื้นที่ก็ได้มีโอกาสไปเยี่ยมแล้วก็มอบสวัสดิการช่วยเหลือเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเคครับเราในตัวแทนของสหภาพนะก็ขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับข่าวสารต่อไปนะครับเรามา ช่วงข่าวสารรอบรู้ทันต่อเหตุการณ์นะครับ เนื่องด้วยนะครับในส่วนของราชกิจจานุเบกษานะครับ ได้ประกาศเลื่อนเก็บเงินสะสมและสมทบกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างนะครับ โดยเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ โดยรายละเอียดนะครับ เพื่อบรรเทาภาระทางด้านการเงินของนายจ้างและลูกจ้างนะครับ โดยสาระสำคัญนะครับของพระราชกฤษฎีกาฉบับนี้นะครับ คือการเลื่อนการจัดเก็บเงินสะสมและเงินสมทบของกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างนะครับ ไปเริ่มต้นที่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ รวมถึงยกเลิกพระราชกฤษฎีกานะครับ ฉบับเดิมนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ที่กำหนดไว้ก่อนหน้านี้นะครับ โดยน้องเตยพอทราบนะครับ ว่าเหตุผลในการเลื่อนครั้งนี้เพราะอะไรครับ
เหตุผลของการเลื่อนนะคะเนื่องจากสภาพเศรษฐกิจที่ผันผวนแล้วก็ชะลอตัวค่ะจะส่งผลให้ผู้ประกอบการนายจ้างแล้วก็ลูกจ้างนะคะต้องปรับตัวแล้วก็เผชิญกับการแข่งขันรุนแรงแล้วก็ทั้งในและต่างประเทศด้วยค่ะซึ่งสิ่งนี้นะคะจะกระทบต่อเสถียรภาพทางเศรษฐกิจแล้วก็สังคมโดยรวมค่ะทั้งนี้เนี่ยรัฐบาลของเราก็เลยเห็นสมควรว่าเลื่อนการบังคับใช้เป็นวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าค่ะเพื่อเป็นการบรรเทาภาระทางการเงินของทั้งนายจ้างแล้วก็ลูกจ้างด้วยค่ะโดยเงินสมทบของกองทุนลูกจ้างนะคะจะใช้ลูกจ้างที่ไม่มีการจัดเก็บกองทุนสำรองเลี้ยงชีพค่ะ
ครับ ครับ ใช่แล้วครับ ซึ่งเนื้อหาตรงนี้เองจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ออกมา โดยที่ไม่ติดปัญหาอะไรนะครับ จริงๆก็ยังมีคำถามจากลูกจ้างด้วย พอทราบไหมครับว่าคำถามทำไมต้องเก็บเงินกองทุนเงินสงเคราะห์ลูกจ้างด้วยในครั้งนี้
ที่เราต้องเก็บนะคะข้อแรกเลยสำคัญเลยก็คือเป็นหลักประกันทางการเงินสำหรับลูกจ้างเมื่อออกจากงานหรือเกิดเสียชีวิตนะคะ
ใช่ครับ อืมครับ
แล้วก็ยังสามารถเราเนี่ยให้ความช่วยเหลือแก่ลูกจ้างที่ถูกเลิกจ้างโดยไม่ได้รับค่าชดเชยค่ะส่วนข้อสุดท้ายนะคะจะเป็นการส่งเสริมการออมระยะยาวของแรงงานด้วยค่ะ
ครับ ใช่แล้วครับ อันนี้ก็เป็นข่าวสารที่คิดว่าทันต่อเหตุการณ์ จริงๆยังมีอีกหลายอีกหลายเหตุการณ์เลยนะครับน้องเตยพอทราบไหมว่าจริงๆมีเหตุการณ์อะไรที่อยากให้ทางสมาชิกเราได้เฝ้าติดตามช่วงนี้บ้าง
ใช่ ใช่แล้ว ที่เรารอคอยกันก็จะเป็นโครงการคนละครึ่งค่ะซึ่งเราต้องเช็คสิทธิ์กันให้ดีๆเลยนะคะอย่าพลาดเลย
ใช่ครับ ใช่แล้ว ใช่แล้วครับ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นยังมีในส่วนของราคาทองด้วย
ทองพุ่งนะคะไปแล้ว
นะครับแล้วยังมีข่าวสารอะไรที่เพิ่มเติมอีกไหมครับเนี่ย
ก็จะมีทางสงครามทางการค้านะคะระหว่างจีนกับสหรัฐอันนี้ก็ต้องเฝ้ามองเหตุการณ์กันต่อไปค่ะ
ใช่ ใช่ยังไงก็แล้วแต่ในส่วนของข่าวสารต่างๆก็สามารถติดตามได้ในช่องทางรัฐบาลนะครับหรือโลกโซเชียลเรายังไงเลือกที่จะเสพข่าวแล้วกันนะครับ
ใช่
ในส่วนที่เชื่อถือได้นะครับยังไงก็แล้วแต่ในส่วนของตรงนี้เอง
ใช่แล้วค่ะ
คิดว่าข่าวสารทั้งภายในภายนอกนะครับ แล้วก็ข่าวสาร ทันต่อเหตุการณ์น่าจะประมาณนี้นะครับถือว่าเป็นข่าวสารที่ค่อนข้างแน่นพอสมควรเลยในประจำ
ค่ะ
อี พี นี้
ครบถ้วนเลย
นะครับ ยังไงแล้วแต่ในส่วนของ อี พี นี้คงจะไปด้วยดีไม่ได้ถ้าไม่มีผู้อ่านข่าว ช่วยนะครับ โดยน้องเตยที่ได้รับเกียรติมาช่วยอ่านข่าวในวันนี้นะครับ
ค่ะ
ยังไงก็ขอขอบคุณด้วยนะครับหวังว่า
ขอบคุณค่ะ
อี พี หน้าเราคงได้มีโอกาสอ่านข่าวร่วมกันนะครับ เล่นพี่ประมาไปด้วย <laughs> นะครับ โอเค แล้วยังไงเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้เราสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีนะครับ แล้วเจอกันนะครับ
สวัสดีค่ะ
มา